สบายดี LT Vision เขื่อนน้ำเทินสอง งามหลายกับภาพมุมสูง ภาพมุมสูงของเขื่อนน้ำเทินสองในสปป.ลาว ซึ่งเป็นที่กักเก็บน้ำได้ท่วมเหนือเขื่อนที่เป็นภูเขาน้อยใหญ่จนมองเห็นเป็นเกาะแก่งมากมายละลานตาครับ จนแฟนคลับในเพจทั้งคนลาวและคนไทยได้แชร์ภาพสวยๆนี้ขึ้นเกือบ สองพัน ครั้งสำหรับเขื่อนน้ำทาสองเป็นโครงการเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำตั้งอยู่ที่เมืองนากาย แขวงคำม่วน สปป.ลาว เป็นโครงการสร้างที่ยาวนาน โดยได้มีการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตั้งอยู่บนความสูง ห้าร้อยยี่สิบ เมตร ของที่ราบสูงนากาย มีประเด็นถกเถียงกันมากมายนะครับ ก่อนการสร้างเขื่อนน้ำเทินสอง โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อม โดยที่ราบสูงนากาย ถือเป็นพื้นที่ป่าไม้ที่มีความหลากหลายทางด้านชีวภาพ พันธุ์พืชและสัตว์ต่างๆ การสร้างเขื่อนจะส่งผลกระทบต่อธรรมชาติอย่างมากมายครับรวมถึงการเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่จะต้องใช้ทรัพยากรอย่างมาก จึงได้รับการต่อต้านอย่างหนักจากองค์กรภาคเอกชน อย่างไรก็ตามครับประเทศไทยถือเป็นลูกค้าหลักที่ซื้อไฟฟ้าจากการผลิตของเขื่อนน้ำเทินสองแห่งนี้ ซึ่งเมื่อเรามองภาพจากมุมสูงแล้วนะครับ ก็จะสวยงามมากมายเลยนะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นที่เที่ยว unseen อีกที่หนึ่งของสปป.ลาวในอนาคตครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี